เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งกรรมการมหาเถรสมาคม ความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้งกรรมการมหาเถรสมาคมจำนวน 20 รูป ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ตามประกาศพระบรมราชโองการแต่งตั้งกรรมการมหาเถรสมาคม ลงวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นั้น บัดนี้พระพรหมเสนาบดี พิมยานวีโร วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร และพระพรหมวชรเมธี สมเกียรติโกวิโท วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร กรรมการมหาเถรสมาคม ได้ขอลาออกจากตำแหน่งก่อนวาระ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 5 ตี มาตรา 12 มาตรา 14 มาตรา 15 และมาตรา 15 ทวิ แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 4 พ.ศ. 2561 จึงทรงพระกรุณาแต่งตั้งกรรมการมหาเถรสมาคมแทนตำแหน่งที่ว่างจำนวน2รูปดังนี้ 1. พระพรหมดิลก เอื้อนหาสธรรมโม วัดสามพยาพระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร 2. พระพรหมสิทธิ ธงชัยสุขยาโน วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร โดยให้กรรมการซึ่งได้รับการแต่งตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างดังกล่าว อยู่ในตำแหน่งเท่ากับวาระที่เหลืออยู่ของผู้ซึ่งตนแทน ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน